สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาชีพกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นั่นก็คือเรื่องของอาชีพที่ฉันสนใจ หนึ่งคำคมที่ครูพลอยฝากไว้ Well begun is half done ให้ความหมายว่าเริ่มต้นด้วยดีเท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง คำคมจากอริสโตเติลนะคะ เหตุผลที่คุณครูใช้คำคมตัวนี้มาฝากกับนักเรียนนั่นก็คือ ตอนนี้นักเรียนยังอยู่ในวัยเรียนเนาะชั้นป .หก แต่ว่านักเรียนสามารถเริ่มต้นได้แล้วในการสำรวจตนเองว่าเราเนี่ยสนใจหรือชอบอะไร มีความสามารถมีความถนัดด้านไหน แล้วเราค่อยๆเริ่มต้นที่จะฝึกทักษะเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายอาชีพที่เราใฝ่ฝันได้นะคะ มันก็เข้ากับคำคมนี้นั่นก็คือ well begun is half done ก็คือณตอนนี้เราเริ่มต้นด้วยดีก็เท่ากับเราสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะ แต่ว่าในโลกยุคปัจจุบันอย่างที่นักเรียนทราบกันดีนะคะว่า เราเจอกับโรควิกฤตนะคะก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เจอผลกระทบไปทุกประเทศทุกทวีปทุกทั่วทุกแห่งเลยนะคะ เงินหายกำไรหด แต่มีอยู่บางธุรกิจที่โตสวนกระแสขึ้นมา นั่นก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยียุคใหม่นะคะ อย่างที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมานะคะ เรื่องของ เอ ไอ หรือแปลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องจักร หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าเราเนี่ยอาจจะใช้เครื่องจักรทำงานแทนคนนะคะ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องของ ไอ โอ ที หรือเกี่ยวกับ Internet of Things ถ้าเราแปลตรงตัวก็คืออินเทอร์เน็ตของทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทุกวันนี้เราใช้แอปพลิเคชัน ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการใช้ชีวิตประจำวันไปซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสั่งอาหาร ทำธุรกิจทางการเงิน ทำเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นักเรียนก็จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นในยุค ที่เราจะต้องเติบโตในยุคโควิดอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องใช้สองตัวนี้เป็นสำคัญนะคะ ต่อไปเรามาดู ณ ตอนนี้ครูนำสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีที่จะต้องไปสืบค้นไปเสาะหามาก็คือทักษะงานแห่งอนาคต เพื่อเตรียมพร้อมเรื่องเหล่านี้ไว้ ถ้านักเรียนเตรียมไว้แล้ว นักเรียนจะไม่มีทางตกงานอย่างแน่นอนนะคะ เราไปดูมีอะไรบ้าง ทักษะ ที่เราได้สำรวจมามีทั้งหมด สี่ ทักษะ นั่นก็คือ หนึ่ง เกี่ยวกับการคิดเชิงวิพากษ์ คิดเชิงวิพากษ์นั่นก็คือคิดกลยุทธ์ หนึ่ง สอง สาม เทคนิคอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ สอง เรื่องของการวิเคราะห์ วิเคราะห์อะไร จากที่สถานการณ์โลกปัจจุบันเป็นโควิด สิบเก้า คนไม่สามารถไปใช้ชีวิตออกจากบ้านได้ตามปกติ เราเอามาวิเคราะห์ซิว่าถ้าเราจะประกอบอาชีพ เราจะประกอบอาชีพในทิศทางไหนที่มันจะไม่ตกไม่ตกเทรนด์เนาะ ที่มันจะตอบโจทย์กับโลกในปัจจุบันนะคะ สาม เมื่อเราคิดวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็ต้องมีทักษะการแก้ปัญหาในสิ่งที่มันบกพร่องหรือที่มันเป็นปัญหา และสี่ก็คือทักษะในการจัดการตนเองนะคะ
หนึ่งเมตรมีกี่เซนติเมตรนะ
ทักษะในการจัดการตนเองนั่นก็คือ เรื่องของการที่เราสามารถควบคุมภาวะอารมณ์คำพูดการคิดของเราได้
หนึ่งเมตรมีกี่เซนติเมตรนะคะ
การแสดงออกของเราได้
หนึ่งร้อยเซนติเมตรเพราะฉะนั้น
หลายๆอาชีพ
หนึ่งร้อยเซนติเมตรกับยี่สิบเซนติเมตรจะได้เท่าไหร่เอ่ย
ทุกคนจะต้องมีสี่ทักษะนี้ไว้แน่นอนถ้าเรามีแล้วเราจะไม่ตกงานอย่างแน่นอนนะคะณตอนนี้เรายังเด็กเราฝึกไว้คือหนึ่งฝึกคิดอย่างมีกลยุทธ์
หนึ่งร้อยเซนติเมตร
คิดอย่างวิเคราะห์
กับยี่สิบเซนติเมตรจะได้เท่ากับ
และคิดแก้ไขปัญหา และมีทักษะในการจัดการตนเองนะคะ ฝากไว้สี่ทักษะ
อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะลูกยังไม่
เนาะ ต่อไปเรามา ดู
นะคะยกตัวอย่างให้ดูการทบทวนก่อน
สิบอาชีพดาวรุ่งและดาวร่วงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในอนาคตข้างหน้า
อันนี้ทบทวนกันความ
เรามาดู
ความระหว่าง
อาชีพ
เมตรนะลูก
สิบอาชีพที่จะเป็นงานซ้ำซ้อนที่มีความเสี่ยงว่าจะหายไปในอนาคต
หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร
ก็คือหนึ่งพนักงานบันทึกข้อมูล สอง เลขาผู้บริหารและการจัดการ
เพราะฉะนั้น
สามพนักงานบัญชี
หนึ่งร้อยเซนติเมตร
และธุรการการเงิน สี่
กับยี่สิบเซนติเมตรจะเท่ากับ
แรงงานโรงงาน ห้า แรงงานก่อสร้าง หก ตัวแทนจำหน่าย เจ็ด ผู้เชี่ยวชาญทรัพยากรบุคคล
พอจะเดาออกว่า
แปด ที่ปรึกษาด้านการเงินการลงทุน
หนึ่ง ร้อยเซนติเมตรบวกกับยี่สิบ
เก้า พนักงานให้ข้อมูลเกี่ยวกับ call center สิบ
เมตรจะเท่ากับ
ธุรกิจบริการและผู้จัดการบริหาร
เมตรเอ่ย
สิบ อาชีพนี้อาจจะหายไปนะคะ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งเมตรกับยี่สิบเซนติเมตรจะ
เหตุผลนักเรียนดู เหล่าสิบ อาชีพนี้ ล้วนแต่เป็น
สูงเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ
บุคคลตัวบุคคลที่เข้าไปนั่งทำงานแต่อย่างที่ครูเกริ่นไว้ในในใน
เมตรนะคะนี่คือความสัมพันธ์เนาะ
ต้นคลิปแล้วเนาะว่า
อ่ะต่อไปเราไปดูความสูงกันต่อก็คือ
ในในยุคปัจจุบันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ออกไปทำงาน แต่เราเขาเรียกว่าเราใช้ระบบของเอ
สูงสูง หนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรนะคะจากที่ครู
ไอหรือระบบของอินเทอร์เน็ตในการทำงาน จากที่คนทำงานก็กลายเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทำงานแทนแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
คุณครูเมื่อกี้นะคะ คุณครูแปลช่วยกันช่วยหนูแปลจำนวนของ
งานเหล่านี้อาจจะหายไปในยุคของที่พวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ตู้หนังสือให้แล้วก็คือเลย
อ่ะแต่เราไปดู งานแห่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นใหม่ในยุคของพวกเรานะคะ
เพราะฉะนั้นตู้หนังสือกับถุงนักเรียนคิดว่าอะไรสูงกว่ากัน
สิบอาชีพหนึ่งนักวิเคราะห์ข้อมูลและนักวิทยาศาสตร์ สอง การตลาดดิจิทัลและผู้เชี่ยวชาญกลยุทธ์ สามผู้เชี่ยวชาญ Big Data
ตู้หนังสือสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรส่วนถุงสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตร
สี่ผู้เชี่ยวชาญ เอไอ ห้านักพัฒนาซอฟต์แวร์ หก ผู้เชี่ยวชาญ Supply Chain เจ็ดที่ปรึกษากลยุทธ์
ใครสูงกว่ากัน
แปด อาชีพด้าน Database และ Network เก้า ดีไซเนอร์ธุรกิจการค้าและอุตสาหกรรม สิบ มืออาชีพด้านพัฒนาธุรกิจ สิบ อาชีพนี้
ผู้ชายชื่ออะไร
ในอนาคตที่นักเรียนจะเติบโตไปอาจจะจำเป็นมากๆ
สูง
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราอาจจะบอกว่า
ถุงสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรใช่ไหมแต่ตู้หนังสือของเราสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนูยังไม่รู้จักเลยค่ะอาชีพเหล่านี้มันคืออะไรเหรอคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้จักเราสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้เลยนะคะในตอนที่เรายังเรียนอยู่เพื่อที่
นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีที่หนูเจอสิ่งของที่มีหน่วยแตกต่างกันแบบนี้นะลูกนะ
ในอนาคตที่เราจะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยหรือไปประกอบอาชีพเราจะได้มีข้อมูลในการ
ในกรณีที่หนูเจอสิ่งของที่มีหน่วยแตกต่างกันแบบนี้
นำไปเขาเรียกว่าไปสานต่อไปต่อยอดนะคะ
ให้ นะคะแปลง
ต่อไปเรา มาดูว่า
ใช่ไหมก็คือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนจากหน่วยแบบนี้
เหตุเหตุใดนั้น ทำไม ในรุ่นของนักเรียนเนี่ยต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ เพราะว่าจากข้อมูลสำรวจของทีมนักวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยหรือ
อ่ะเป็นเซนติเมตรหรืออาจจะเปลี่ยนจากหน่วยเซนติเมตร เป็นรูปแบบเมตรแบบ นี้นะคะอ่ะเมื่อกี้เราเปลี่ยนจากรูปแบบเมตรเป็นเซนติเมตรแล้วคราวนี้เรามาลองเปลี่ยนส่วนสูงของขุนให้เหมือนกับรูปแบบของส่วนสูงก่อนดีกว่า
ที ดีอาร์ ไอ เขาเผยว่าจากวิกฤตโรคระบาดเนี่ย คนที่โดนผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือคน Gen Z Gen Z ก็คือวัยเรียนสิบห้าถึงยี่สิบสี่ปีอาจจะคือวัยพวกเราเนี่ยแหละที่กำลังเรียนอยู่หรือหรือที่กำลังจะจบการศึกษาเนี่ย
ขุนสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตร ถ้าสมมติคุณครูต้องการให้
นักเรียนจะเจอปัญหาแน่นอนคือปัญหาการชะลอการจ้างงานและขาดโอกาสเติบโตในการทำงาน
แปลง ว่าขุนสูงกี่เมตร ขุนสูงสี่เมตร
ตอนนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เจอปัญหาณตรงนี้ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ ถ้าโรคระบาดมันยังมีอยู่นะคะ ต่อไปเราไปดู
สี่เซนติเมตร
อ่ะ ถ้าเราจะ ต่อยอดให้มันเป็นเหมือนกับเส้นทางที่เราจะเดินไปสู่อนาคต
ขุนสูงสี่เมตรสี่เซนติเมตร
เราก็ต้องมารู้จักตัวเองก่อน ก็คือการสำรวจตนเอง
จะแปลงได้ยังไง
หนึ่ง สำรวจตนเองจากความสนใจและความชอบว่าเราสนใจอะไร ชอบอะไรนะคะเราถึงจะ
อ่าจากหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยเราจะแปลงให้กลายเป็นเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยได้เท่าไหร่
ไปสู่ step ที่สองก็คือเรามาดูความสามารถและความถนัดของเราว่า ถ้าเราสนใจแล้วชอบแล้ว เรามีความสามารถและมีความถนัดทางนี้ไหมนะคะ ถ้าเรารู้สองตัวนี้แล้ว เราเตรียมตัวเลยพัฒนาทักษะสู่เป้าหมายชีวิต
แยกได้ยังไงเอ่ย
หรือเป้าหมายอาชีพที่เราใฝ่ฝันได้เลยนะคะ ต่อไป เมื่อเราสำรวจตัวเองแล้ว เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเป็นอาชีพไหนเราลองมาดูซิว่า
อ่าได้ยินแว่วๆมาเมื่อกี้ใครตอบเอ่ย
โลกของอาชีพเนี่ย ถ้าเราชอบในแนวนี้เนี่ย
หนึ่ง
เราสามารถไปเป็นอาชีพไหนได้บ้าง
หนึ่งร้อยเซนติเมตร
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนจะอยากไปเป็นอาชีพไหน แต่ถ้าเราอย่างตัวอย่างที่หนึ่งคือ
หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ
หนูชอบออกกำลังกายค่ะ หนูเล่นกีฬาเป็นประจำเลยหนูร่างกายแข็งแรงค่ะ
วิธีการดูนะลูกถ้าสมมติหนูต้องการจะแยก
หลายคนอาจจะบอกว่าก็ไปเป็นนักกีฬาสิแต่เขาบอกว่าก็ไม่ได้อยากเป็นนักกีฬาขนาดนั้น
ให้แยกหลักร้อยกับหลักสิบออกจากกันก่อนนะคะอย่างขุนเนี่ยสูง
แต่อาชีพที่มันเกี่ยวข้องกับ การชอบเหล่านี้ก็สามารถไปเป็นเทรนเนอร์ได้เอ
หนึ่งร้อยเซน กับ
ไปเป็นนางแบบได้ไหม ชอบออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงก็เป็นได้
สามสิบสองเซน
มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าอยากจะเติบโตไปในอาชีพไหนเนาะ
ดังนั้น
หรือสอง
หนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรนะ
ชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์หรือดูแลเอาใจใส่อะไรพวกนี้อาจจะเป็น
หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับ
เปิด
หนึ่งเมตร
เปิดร้านหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งเมตร
สัตว์ได้ไหม เป็นสัตวแพทย์ได้ไหมหรือ
กับอีกเท่าไหร่นะ
เป็น เกษตรกรได้ไหม เป็น farmer อะไรอย่างเงี้ย เป็นเกษตรกรยุคใหม่อย่างเงี้ยเนาะ
อีกเท่าไหร่ สามสิบสองเก่งมากหลายคนเริ่มเปลี่ยน
มันก็มีหลายๆอาชีพที่จะรองรับความชอบของเราเนาะ
หน่วยได้แล้ว
ถ้าเราชอบพบปะผู้คน มีความสามารถในการพูด เชิญชวนโน้มน้าวใจ
หลายคนเริ่มเปลี่ยนหน่วยได้แล้วสำหรับใครที่ยังงงนะคะพยายามลอง
มีจินตนาการสร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีหรือการแสดง
ค่อยๆดูนะยังมีหลายตัวอย่างให้
หลายคนอาจจะบอกก็ไปเป็นดาราสิแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้อยากเป็นดาราไม่ชอบการแสดงเท่าไหร่หรือ
นะคะ ครูขออนุญาตยกให้คุณครูเขียนก่อนนะลูกนะ
อาจจะไปเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหม หรือไปเป็นเกมเมอร์ได้ไหม นัก cast เกมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นได้ถ้าเรามีความชื่นชอบและมีทักษะตรงนี้นะคะ
แป๊บนึง
ต่อไปเรามาดูงานที่เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักร หลายคนอาจจะบอกว่าก็ไปเป็นช่างสิ แต่อย่าลืมเมื่อกี้ที่ครูบอกว่า
นะคะ
ถ้าเป็นเรื่องของช่างเนี่ยในอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นช่างละเพราะเขาจะใช้หุ่นยนต์มาทำงานแทนเราอาจจะไปเป็นนักพัฒนา
นี่ครูบอกเมื่อกี้เนาะลูกว่าสูง สูงกว่าทุ่มสูงเพราะว่าจากที่เราดูตัวเลขที่เราแปลงมาเมื่อกี้นะคะ
เอไอเกี่ยวกับระบบของเทคโนโลยีเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปอันสุดท้ายก็คือชอบงานที่คอยช่วยเหลือหรือให้ความรู้เอาใจใส่หลายคนบอกว่าก็ไปเป็นครูสิ
เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนี้ ใช้ความสัมพันธ์หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับ
แต่ว่าการช่วยเหลือไม่สามารถเป็นครูอย่างเดียวได้นะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่นเป็นพยาบาลเป็นหมอก็ได้
เมื่อกี้ครูเฉลยแล้วนะคะ
หรือเป็นงานบริการอะไรก็ได้
ใช้
เนาะ ก็ในความชอบเนี่ยมันสามารถบอกได้ในหลายๆอาชีพเพราะฉะนั้น
ทดสอบความรู้ให้พวกเราก่อน
เราก็ลองไปดูว่า
เชือกไนลอนยาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเชือกฟางยาว
อาชีพไหนที่เราอยากจะเป็นนะคะ แล้วเราไปดูต่อว่า แนวทางที่จะศึกษาต่อเนี่ย ณ ตอนนี้เรายังอยู่ป .หกเราต้องเรียนจบไปมสามก่อนเนาะ
ไหมพรมยาวห้าเมตร
เราถึงจะไปเลือกทางทางสายทางการเรียนในอนาคตตอนมสี่
เชือกไนลอนกับเชือกฟางสิ่งใดยาวกว่ากัน
ห้า หกได้ บางคนบอกว่าจบม สาม ไปแล้ว หนูจะเรียนสายสามัญเป็นม สี่ ห้า หก ก่อน แล้วค่อยไปต่อมหาวิทยาลัยแต่บางคนจะบอกว่า
ลองดูซิเชือกไนลอนกับเชือกฟางนักเรียนคิดว่าสิ่งไหนยาวกว่ากัน
ไม่ได้อยากเรียนสายสามัญแต่อยากเป็นช่างก็ไปต่อสายอาชีพที่มันเป็นวิทยาลัยที่เขาฝึกทักษะกันจริงๆอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่นักเรียนแต่
ลองดูซิลองช่วยกันดูซิ
เมื่อในอนาคตที่นักเรียนต้องไปต่อมหาวิทยาลัยนะคะ นักเรียนต้องดูว่าแนวทางในการศึกษาต่อคณะที่เขาเปิดสอนเนี่ย
ไนลอน
เขาจะเปิดสอน
เชือกไนลอนกับเชือกฟาง
คณะอะไรที่มันรองรับอาชีพที่เราจะทำในอนาคตอย่างครู
สิ่งไหนยาวกว่ากันเอ่ย
ครูก็ยกตัวอย่างว่าครูอยากอยากเป็นครู ครูก็ต้องเรียนคณะที่เกี่ยวกับจบมาแล้วเป็นครูก็จะมีสองคณะที่มีชื่อเรียกคล้ายคลึงกัน
บางคนก็บอกเชือกไนลอนมีใครตอบเชือกฟางบ้าง
แล้วก็เนื้อหาการเรียนคล้ายๆกัน แต่เราบางมหาวิทยาลัยเขาก็ใช้ชื่อหนึ่ง บางมหาวิทยาลัยเขาก็จะใช้อีกชื่อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคณะศึกษาศาสตร์ บางมหาวิทยาลัยจะใช้ชื่อนี้ บางมหาวิทยาลัยก็ใช้ครุศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปดูในอนาคตเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอบคำถามครูมองไม่เห็น เนาะใครคิดว่าเชือกไนลอนยาวกว่า
ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของหลักสูตรว่า
ให้ส่งไฟมา
รายวิชาแต่ละหลักสูตรเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรเนาะเราก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลแล้วไป
ใครคิดว่าเชือกฟางยาวกว่า ให้ส่งไลน์มา
ฝึกความรู้ไปหาความรู้มาก่อนเบื้องต้นได้
ส่งมาดูซิมีชื่อคำตอบดูซิมีใครพอจะช่วยได้บ้าง
ต่อไปโอกาสในการประกอบอาชีพเราก็ดูว่าสิ่งที่เราจะเรียนคณะที่เราจะเรียนเนี่ยตลาดแรงงานหรืออาชีพที่จะเกิดขึ้นในคณะที่เราเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เชือกฟางเหล็กไหล นะคะเชือกไนลอนแบกไลมา
เราต้องไม่ตกไม่ตกเทรนด์ด้วยนะต้องตามเทรนด์ด้วยนะคะ
เราตอบแค่อันเดียวนะลูกนะใครเอาเชือกฟางยาวกว่าให้ส่ง
แล้วเราก็มาดูต่อว่าถ้าเราเลือกได้แล้วว่าเราจะเรียนคณะนี้เพื่อเพราะว่าเราอยากเป็นอาชีพนี้เหมือนครูเนี่ยอ่ะเลือกได้ละอยากเป็นครู
ไลน์ ใครเอาเชือกไนลอนยาวกว่าให้ส่ง
ครูก็เรียนคณะครุศาสตร์ ครูก็ต้องมาดูว่า ขั้นตอนการคัดสอบคัดเลือกเนี่ยเขาจะรับในแบบไหนเนาะ มันก็จะมีรับตรง
ส่วนใหญ่บางคนตอบเชือกไนลอน
รับนักเรียนโควต้าหรือสอบผ่านระบบกลางแล้วเขาจะรับกี่คนรับสมัครเมื่อไหร่
ส่วนใหญ่บอกเชือกไนลอนทำไม
อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้อง
บางคนไม่ตอบ
ไปศึกษาในอนาคตอีกทีนะคะ
หลายคนตอบเชือกฟาง
สิ่ง
ไหลใช่ไหมเชือกไหมพรมสั้นกว่าให้ส่ง
อ่ะครูพลอยอยากฝากนักเรียนไว้เป็นสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือ ก้าวไม่ต้องใหญ่
ไป
ให้ก้าวไปทีละนิดอย่างมั่นคง
ไปอ่ะสไลด์
คำคมนี้จากใจครู
ไป
นักเรียนอย่าหยุดก้าวเดิน ค่อยๆก้าวเดินไปแล้วเดินเดี๋ยวนักเรียนจะเจอสิ่งที่นักเรียนใฝ่ฝันได้ในอนาคตนะคะ
ไป ใครคิดว่าเชือกฟาง สั้นกว่าไหมพรม
ให้นักเรียนไปทำใบงานด้วยนะคะทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้นะคะตอบคำถามเสร็จแล้วอย่าลืมส่งในอัลบั้มส่งงานของแต่ละห้องเรียนนะคะ
ส่ง ไลใครคิดว่าไหมพรมสั้นกว่าเชือกฟาง
สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
สั้นกว่าสั้นกว่า ดูคำถามให้ดีนะคะ